สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 9 เดือนสิงหาคม ปี 2025 นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตตะนาวศรีกันต่อนะครับ ในพื้นที่เมืองทวาย นี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักหลายวันที่ผ่านมา เนื่องจากกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายเสริมกำลังเข้าไปอยู่เกือบทุกวัน ตั้งแต่วันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ แต่น้องๆเยาวชนกลุ่มPDFท้องถิ่นร่วมกับ DNLA มีอยู่2กลุ่ม ดักซุ่มโจมตีกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆนะครับ กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายมีรถขบวนประมาณ 10 กว่าคันทหารประมาณ 100 นาย พร้อมกับอาวุธครบมือเข้ามาในพื้นที่เขตทวายนะครับ แล้วกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่มPDFท้องถิ่นร่วมกับ DNLA ไปดักซุ่มโจมตีกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายที่เข้ามาในเขตทวายนะครับ ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 1 ชั่วโมง ทำให้ทหารมินอ่องหล่ายที่ประจำการอยู่ในรถเสียชีวิตไป 15 นาย ร่วมกับทหารชั้นผู้ใหญ่อีก 1 นายนะครับ แล้วกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่มPDFท้องถิ่นร่วมกับ DNLA มีการประมาณ 60 นาย สู้กับทหารมินอ่องหล่ายไม่ได้รีบถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ทันทีนะครับ เนื่องจากทหาร TNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชน เสียชีวิตกันไป 4 นาย แล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมาก ต้องรีบถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ทันทีนะครับ ตอนนี้กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายเรียกกำลังเสริมเข้ามาสมทบอีกจำนวนมากนะครับ เพื่อตามล่ากลุ่มเยาวชนกลุ่มPDFท้องถิ่นที่ดักซุ่มโจมตีกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ น้องๆเยาวชนถ้ารู้ข่าวว่ากองกำลังทหารมินอ่องหล่ายจะเข้ามาในพื้นที่ ส่วนมากจะไปวางทุ่นระเบิดไว้ข้างทางนะครับ แต่เมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนร่วมกับทหาร TNLA ไม่ได้ไปวางทุ่นระเบิดไว้นะครับ แล้วทหารมินอ่องหล่ายเข้ามาในพื้นที่ก็เลยไปดักซุ่มโจมตีทำให้ทหารมินอ่องหล่ายเสียชีวิตไป 15 นาย บาดเจ็บอีกจำนวนมากเช่นกันนะครับ แต่ตอนนี้กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายใช้โดรนติดกับระเบิดประมาณ 3 ลำนะครับ ไปลาดตระเวนอยู่ตามเส้นทางตามป่าตามเขา เพื่อป้องกันกลุ่มเยาวชนจะบุกเข้ามาโจมตี ในพื้นที่ตะนาวศรีหรือเขตทวาย ก็ยังมีกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายเสริมกำลังเข้าไปอยู่ทุกวันนะครับ แต่น้องๆเยาวชนกลุ่มPDFท้องถิ่นก็มีหลายกลุ่มหลายฝ่ายนะครับ ดักซุ่มโจมตีกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายเกือบทุกวัน แต่พวกมินอ่องหล่ายก็ยังเสริมกำลังเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้อง